Ep3 มาช้าหน่อยแต่มาแล้วนะคะสำหรับใครที่รอดู
สำ
EP นี้นะคะบอกเลยว่าทริปนี้เราไปแทบจะไม่มีคนเลยค่ะ
บอก
พวกเราขับรถขึ้นมาถึงถนนหมายเลข 3 ตอนนี้ก็จะเป็นเวลาประมาณบ่าย3โมงนิดๆเวลาอยู่ตรงนี้ก็เกือบประมาณ
เราใช้
30 นาทีเลยค่ะทุกๆคน เพราะถ่ายรูปได้สบายไม่ต้องต่อคิว
มาก
หรือรอคิวถ่ายรูปเลยค่ะ อาจจะเป็นเพราะว่าเขาน่าจะขึ้นสปันกันไปแล้ว พวกเราก็สายชิลซะด้วยก็มีคอนเทนต์เยอะมากๆชอบที่สุดก็น่าจะเป็นน้องทิพย์กับน้องเอื้อมเนี่ยแหละค่ะเขายิ้มตลอดเวลาที่เราถ่ายคลิปหรือทำคอนเทนต์จะไม่เคยเห็นพวกพี่ทำอะไรแบบนี้ละสิดูน้องๆ
และ ที่ น้อง น่า ดู
enjoy พวกพี่ๆก็ enjoy ไปด้วย ได้เวลาที่จะต้องขึ้นสปันกันแล้วค่ะทุกคนถนนหมายเลข
จาก
3 ใช้เวลาขึ้นสปันก็ประมาณ 2 ชั่วโมง ตั้งแต่ขึ้นรถมากับน้องๆ
พวก
พี่ทั้ง 3 คนก็ไม่เคยหยุดพูดกันเลยนะคะแพ้เสียงในหัวตลอดเวลาดูน้องๆ
แพ้ ดู
enjoy พวกพี่ๆก็ enjoy ค่ะนี่ก็เป็นบรรยากาศตอนขึ้นถนนหมายเลข
นี่
3 นะคะ เป็นยังไงบ้างคะ สวยไหมเอ่ย พวกพี่ๆสัญญาว่าจะคุยกับน้องจนถึงสปันเลยระหว่างทางก็เหมือนว่าแบตจะเริ่มหมดทีละก้อนเริ่มจากพี่มิ้นก่อนมาก็เป็นพี่กวางและก็เป็นพี่จ๋าสะดุ้งตื่นอีกทีก็ถึงหมู่บ้านสปันแล้วค่ะ
แต่ เริ่ม ต่อ และ มา
ในกล้องอาจจะดูมืดหน่อยนะคะ
ใน
แต่ก็อาจจะดูมืดจริงๆแหละเพราะตอนนี้เวลา6โมงเย็นจะด้วยฟิล์มน้องเขามืดด้วยแหละ
แหละ อาจ ซึ่ง
โปรแกรมที่ 4 ของเราเมื่อถึงหมู่บ้านสปันแล้วเราจะแวะถนนคนเดินสปันแต่ด้วยเรากลัวถึงที่พักค่ำไปกว่านี้
แต่
เราเลยยกเลิกโปรแกรมนี้ไว้ไปเที่ยวรอบหน้าค่อยไปใหม่นะคะ
ไว้
ก็มีขับรถหลงไปนิดนึงในที่สุดเราก็ถึงบ้านที่เราจองไว้แล้วนะคะอยากจะบอกว่าเราไม่เห็นอะไรเลยค่ะ
ค่ะ อยาก
มันมืดไปหมดเลยซึ่งที่พักของเรามีชื่อว่าสปาแอทสปัน
ซึ่ง
พอมาถึงที่พักพี่ที่ดูแลที่พักก็มารอพวกเราอยู่แล้วนะคะ พร้อมพาพวกเราขึ้นไปดูที่พักข้างบนนะคะ พวกเราจะพักกันอยู่ชั้น 2 นะคะทุกๆคน เพราะชั้นแรกเอาไว้ชมวิว นี่เลยค่ะ บรรยากาศรอบข้างจะเป็นแบบนี้เลย มืดไปหมด มาถึงตอนนี้บอกเลยว่าไม่เคยเห็นเขาสักลูก และก็ไม่รู้ด้วยว่าที่พักของเราตอนเช้าจะเป็นยังไง อารมณ์เหมือนว่ามันลุ้นกันอีกทีว่าตอนเช้าอะข้างหน้าจะมีภูเขาไหม หรือพวกเราต้องขับรถขึ้นไปดูหมอกอีก พอมิลันไม่ได้ดูรีวิวมา แบบเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์เลยเพราะว่าปันเป็นคนหาที่พัก ข้างบนคือเซอร์ไพรส์มากกว่าเลยค่ะทุกๆคน เราจะนอนรวมกัน 5 คนเลยนะคะ อยากบอกว่าบรรยากาศหนาวมากๆ เสื้อขนแกะที่เตรียมไว้นะคะ ก็เอาไม่อยู่เลยค่ะนาทีนี้ มีอ่างให้ลงด้วยนะคะ อ่างกับบรรยากาศอาจจะสวนทางกันนิดนึงนะคะ เพราะว่าอากาศมันหนาวมาก ที่พักเมื่อกี้พี่จ๋าก็จะนอนตรงกลางนะคะ เพราะว่าเขามาขี้ไม่ได้มาคู่ หลังจากเราเก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ มิลันก็เอากล้องมาตั้งเพื่อจะให้ทุกๆคนได้ดูบรรยากาศรอบข้างกันนะคะ และแล้วก็ถึงเมนูอาหารที่เราจะต้องดื่มด่ำกัน นั่นก็คือหมูกระทะ เป็นการกินหมูกระทะที่มีความสุขที่สุด บวกกับมีความทรงจำที่ดีที่สุดเลยค่ะ รอบหน้าต้องไปอีกแน่ๆ และตอนนี้เวลา 6.00 น.
หมอก
หมอกลงหนามากๆเลยค่ะทุกๆคนเราน่าจะตื่นหลังสุดท้ายเพราะเมื่อคืนหลับฟินไปหน่อยค่ะ
บ้าน เพราะ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหมอกตอน 6 โมงนิดๆนะคะ อยากจะเก็บหมอกกลับบ้านมากๆเรารู้สึกว่าทริปนี้คุ้มมากๆเลยค่ะ
พวก
เพราะตอนไปถึงพี่ที่ดูแลบ้านพักบอกว่าเมื่อวานน่ะหมอกไม่ได้ลงนะรอลุ้นอีกทีว่าวันนี้จะมีไหมและแล้ววันนี้คือหมอกเยอะมากๆเลยค่ะ
ค่ะ พัก ต้อง และ
แล้วบรรยากาศก็ดีสุดๆ พร้อมกับตื่นขึ้นมาแบบเซอร์ไพรส์มากๆเพราะตอนกลางคืนมันมืดจริงๆค่ะ
เพราะ
จนเราไม่รู้ว่าภูเขาอยู่ตรงไหน พอตื่นเช้าขึ้นมาบอกเลยว่าว้าวว้าวว้าวสาวๆเขาก็ดื่มด่ำกับบรรยากาศกันนะคะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณเกือบ9โมงแล้วนะคะ หมอกก็เริ่มจางลงไปแล้ว หลังจากที่พวกเราถ่ายรูปถ่ายคอนเทนต์เสร็จ คนที่สวยสุดในทริปของเราก็ไปอาบน้ำแต่งตัว เอ้ย ไปแต่งตัวไม่ได้อาบน้ำ
ใครกันนะ
พร้อมที่จะมาถ่ายคอนเทนต์รับประทานอาหารเช้า อาหารเช้าของพวกเราก็จะเสิร์ฟแบบเป็นขันโตกเลยนะคะ ส่วนมากถ้าเรามาทางเหนือเขาจะเสิร์ฟอาหารเช้าแบบขันโตกนี้เป็นการหามุมเพื่อจะถ่ายคอนเทนต์นะคะ
ค่ะ อัน
ก็ให้ทั้ง3คนมาเป็นแบบให้หน่อยว่าเราจะถ่ายมุมไหนแบบไหนอะไรยังไงดี ในที่สุดพวกเราก็ได้มุมนี้นะคะ แต่พวกเราก็รู้สึกว่าเอ๊ะมุมนี้มันยังไม่ได้ เลยลองยกขันโตกลงมา ก็ได้เป็นมุมนี้เลยค่ะพี่ๆ อยากจะบอกว่าถ่ายจนข้าวต้มอืดอะค่ะ แต่ก็ยอมรับถึงข้าวต้มจะอืดแต่ข้าวต้มก็ยังอร่อยมากๆ และมื้อเช้าของวันที่2เราก็นั่งทานข้าวต้มแบบอร่อยที่สุด และบรรยากาศแบบดีที่สุด ไว้วันหลังจะหาโอกาสไปทานข้าวต้มแบบนี้อีกนะคะ ตอนนี้ก็ประมาณ 11 โมงแล้วนะคะ พวกเราก็ได้เวลาที่จะต้องกลับแล้ว ก็ค่อยๆทยอยขนของลงมาจากที่พักนะคะ น้องสาวของเราก็บริการดีทุกระดับประทับใจจริงๆ ไหนๆก็สนิทกันแล้วก็เลยให้น้องอ่ะวานช่วยถ่ายรูปให้หน่อย คอนเทนต์ต่างๆของ Miran กับปันนะคะ ถ้ากล้องหลักเลยจะเป็นพี่จ๋าเป็นคนถ่ายให้ส่วนเบื้องหลังแบบนี้จะมีน้องทิพย์กับน้องเอื้อมนะคะเป็นผู้ช่วยผู้กำกับคอยดูแลภาพเบื้องหลังให้กับพวกเราทั้งสองคน <laughs>
ส่วน ก็ ที่ ระหว่างที่พากไปก็แอบเห็นน้องปิดขี้เกียจ
น่าจะปวดเอวนิดนึง
เอาจริงๆนะพี่เพิ่งเห็นในคลิป
แต่ก็ขออนุญาตลงนะคะนี่ฉากนี้จะเป็นฉาก
นี่
MV ของเพลงที่เธอทิ้งของ
คน
Miranpan นะคะใครที่รอดู
ค่ะ
MV นี้รอได้เลยค่ะ นักแสดงสาวปันกับผู้กำกับปันได้ตัดต่อวิดีโอเสร็จเรียบร้อยแล้ว Miran ยังไม่ลงนะคะ
ค่ะ แต่
ต้องให้พี่ๆไปกดติดตามช่องแดงของพวกเราก่อนนะคะซิบว่าจะลงเป็นที่แรก
กระ
หลังจากนั้นพวกเราก็ลงสปันแล้วนะคะมาเราไม่เห็นทางเลยค่ะ
แรก ตอน
พอตอนขาลงบอกคำเดียวได้ว่า
สวยมาก
แล้วยิ่งเราถ่ายโหมด 360 องศา เป็นการเก็บภาพที่มุมกว้างที่สุด คุ้มค่ากับการซื้อกล้องนี้แล้วค่ะ ตอนแรกก็ว่าจะตัดคลิปต่อจนถึงเราลงถึงสปันนะคะ แต่ว่าคลิปมันยาวเกิน เอาไว้ให้พี่ๆรอดูคลิปต่อไปดีกว่า สำหรับ EP 4 นั้นเราจะพาทุกคนไปคาเฟ่กันนะคะ เขาบอกว่าถ้ามาสปันต้องแวะคาเฟ่นี้ มาดูกันว่าพวกเราจะได้แวะคาเฟ่นี้หรือเปล่า อย่าลืมกดติดตามพวกเรา แล้วก็รอดู EP ต่อไปด้วยนะคะ ไว้เจอกันใน EP หน้านะคะ EP หน้าพี่ๆบอกว่าอยากให้ Miran น่ะพากย์เป็นภาษาเหนือ จะพยายามอู้เป็นภาษาเมืองเน้อเจ้า ไว้เจอกันในคลิปต่อไปเน้อ บ๊ายบาย
ปีแบบนี้ไปทุกๆปี ไม่ว่าวันคืนจะหมุนไปนานสักเท่าไหร่ อยากอยู่กับเธอข้ามปี ให้รักเราโตตามวัย จะปีนี้หรือปีไหนไหน อยากให้คนสุดท้ายคือเธอ โลกจะเปลี่ยนไปแค่ไหน ฉันไม่เคยนึกกลัว เพราะมีแสงไฟส